สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรังสิกุลศิริรังสีตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนนวมินทร,ราชินุทิศขอวังนนทบุรีขออนุญ,ญาตรายงานผลการปฏิบัติงานประจำภาคเรียนที่1ปีติการศึกษา2565ค่ะด้านที่1ด้านการจัดการเรียนการสอนดิฉันได้รับมอบหมายให้ทำ ในวิชาวิทยาศาสตร์ว3 3 1 0 1ซึ่งเป็นวิชาที่จัดให้กับนักเรียนชัน้นมัธยมศึกษาปีที่3จํจำนวน6ห้องเรียนได้แก่ห้อง1ห้อง4ห้อง6ห้อง8ห้อง10และห้อง12คิดเป็นทั้งสิ้น18ภาพเรียนต่อสัปดาห์ค่ะในรายวิชานี้นอกจากดิฉันจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีองค์ความรู้ทางด้านเนื้อหา และมุ่งเน้นที่ผลสผลิ์ทางการเรียนรู้แล้วดิฉันยังได้มุ่งเน้นอีกสาเรื่องดังนี้ค่ะเรื่องที่1การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงค่ะโดยเฉพาะการคิดวิเคราะห์และการคิดอย่างมีวิจารญาณผ่านรูปแบบการจากกัดกิจกรรมต่างๆในชั้นเรียนไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์วิาาพากษ์อภิปรายเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบนันที่มีแนวคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ นอกจากนั้นยังมีการฝึกการทำงานเป็นทีเรื่องที่2ดิฉันมุ่งเน้นการประเมินหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการประเมินผ่านชิ้นงานที่ผู้เรียนจะได้รับทราบเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจนทําให้ผู้เรียนรู้ว่าจะได้รับคะแนนจากจุดไหนและจะพัฒนาตัวเองต่อเนื่องไปได้อย่างไรนอกจากการประเมินผ่านชิ้นงานแล้วดิฉันยังมีการประเมิน หารูปแบบกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเกมการอภิปรายรวมทั้งการแสดงความคิดเห็นและการสอบป,ะป,ะป,ะปะากเปล่าง่ะเรื่องที่3ดิฉันมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยข้อสอบมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นข้อสอบกลางภาคปลายภาคที่ได้มีการวิเคราะห์ข้อสอบให้ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัด แม้กระทั่งการสอบเก็บคะแนนรายหน่วยย่อยก็จะถูกวิเคราะห์ข้อสอบและใช้โปรแกรมซิปเกตค่ะในการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิการเรียนรู้ของผู้เรียนทําให้ได้รับทราบว่าการสอนของตนเองนั้นยังมีปัญหาที่จุดใดผู้เรียนยังไม่เข้าใจจุดใดนอกเหนือจากการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์แลว้วดิฉันยังได้รับมอบหมายให้ทําการสอบในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในสองส่วนค่ะ หนึ่งกิจกรรมลูกเสือเน้เนนาลีและสองค่ะกิจกรรมชุมนุมกินลมชฉดว้วซึ่งเป็นชุมนุมเกี่ยวกับการรับชมภาพ,พ,ย,พยนตร์ทางวิทยาศาสตร์ค่ะโดยจะเน้นไปที่เนื้อหาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศซึ่งหลังจากการรับชมในแต่ละครั้งนะคะผู้เรียนจะต้องมาวิเคราะห์วิพากษ์หาแนวโน้มการพัฒนาในอนาคตต่อไปค่ะ นที่2ด้านการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในปีการศึกษานี้ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆดังนี้ค่ะการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งงานแผนงานโรงเรียนเกี่ยวข้องกับการจัดทําแผนงานและโครงการตลอดจนถึงการประสานงานกํากับติดตามดูแลการปฏิบัติงานแต่ละอย่างให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานประจำปีการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการตรวจสอบภาย ดิฉันจัดทําแผนการตรวจสอบกำกับดูแลก,การใช้งบประมาณต่างๆให้เป็นไปนตามที่ได้วางแผนไว้ค่ะงานาเลขานุการกลุ่มสาระการเรียนรู้ดิฉันได้คอยช่วยทํางานเกี่ยวกับการประสานง,งานและอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ด้านที่3ด้านการพัฒนาตนเองดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการวัดและประเมินผลที่ครบถ้วนถูกต้องตรงจุดจะช่วยให้สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบและเป็นกระบวนการดังนั้นดิฉันจึงได้มีโอกาสร่วมเป็นคณะทางานในการสร้างและพัฒนาเครื่องมือมาตรฐานตลอดจนข้อสอบมาตรฐานของสอบาตั้งแต่ปีการศึกษา2 5 6 2จนปัจจุบนัน ดิฉันได้นำความรู้ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานในแต่ละครั้งมาใช้พัฒนาข้อสอบมาตรฐานของตนเองและใช้ในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างของเรื่องค่ะขอบคุณค่ะ